ฮะเนี่ย โอ้ เอาไปปล่อยที่ไหนสถานถ้ำที่ไหน ไปปล่อยวัดวัดที่บ้านฉางก็ได้ปะ ไป ปล่อยที่วัดบ้านฉางลูก โอ้ยพ้นทุกข์พ้นโศกนะลูกเอ้ย
สิ่งดีๆขึ้นมานะ
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
อะไรที่ติดมากับเจ้าเต่าน้อยไม่ดีเสนียดจันไร เคราะห์โศกโรคภัยที่คนอื่นเขาเอามาปล่อยห้ามออกมานะ
เออ โอ้ย
อ๋อทางรถไฟ ตรงนี้อันตรายมากนะ
นี่นะครับเจอน้องที่ถนนที่ ไปไหว้พระพิฆเนศมาแล้วเอาน้องมาปล่อยที่วัดยานนะครับ น้องเดินอยู่กลางถนนเลย ผมเลยพามาปล่อยที่วัดยานเนี่ยครับ น้องตะเภาทอง อิสระภาพนะต่อชีวิตนะน้องตะเภา โอเค ไปแล้วบ๊ายบายเย้ อ่า สาธุสาธุ น้องไปไหนแล้ว
วันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้จะไปเที่ยววัดที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ แล้วก็เที่ยวคาเฟ่
อืม อ๋อก็คือไปวัดแล้วก็ไปคาเฟ่ด้วย
จำไม่ได้คาเฟ่อะไร
อ่า
เดี๋ยว คอยติดตามกันนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักก็คือไปเที่ยววัดครับที่ศรีราชาครับ จะเป็นวัดไหน ก็ค่อยติดตามเอานะครับ
โอเค
อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับที่ วัดที่จะมาวันนี้ครับ ชื่อวัด เขาพระครูอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
อ่า
มองไปด้านล่างก็จะเห็นทัศนียภาพของเมืองศรีราชานะครับ เห็นทะเลสวยงาม สว่างไสวัย เดี๋ยว เราจะไปชมวัดกันนะครับ
โอเค
ครับนี่ประตู สู่ศรีราชา รั้วเหมือนกับบรรยากาศอยู่ญี่ปุ่นมากเลย เห็นไหมครับเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยแต่ว่ามองไปข้างล่างก็จะเห็นตัวเมืองศรีราชานะครับ มองไปไกล มองไปไกลเห็นที่ไกลๆเลยครับนั่นนะ เป็นวัดเกาะกลางเกาะกลางศรีราชาแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวเราจะไป เที่ยวดูเที่ยวชมนมัสการ แต่รู้สึกว่าจะอยู่กลางทะเลเลยครับ รถสองแถวด้วยนะครับ รถสองแถวพญานาคชมเมืองสำนักสงฆ์เขาพระครู ศรีราชาสีเขียวปึ๊ดเลยครับ
นี่ครับเลขทะเบียนหนึ่งสามสองหก <laughs>
ครับจุดแรกนะครับเรามาบูชาพระอุปคุตกันนะครับ ผมเกิดวันพุธกลางคืน สีดำ
อืมก็จะมีกระท่งตาม
นี กระทงนะครับ
วันเกิดของแต่ละบุคคลนะครับ
ก็จะเป็นกระทงบูชาพระอุปคุตนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธกลางวันสีเขียว วันพุธกลางคืนสีดำครับ
สีดำ
สังเกตไหมครับว่าทำไมวันพุธถึงมีสองสี
อืม อืม
เป็นวันพิเศษนะครับ วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้าแล้วก็วันเสาร์สีม่วงครับนี่คือเจ็ดวันสำหรับคนที่
สีม่วง
เป็นสีประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากล่าวคำบูชาพระอุปคุตกันนะครับ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาภังสัพเพชนาพหูชนาราชาปุริโส อิทิโยมานังมโนโจราเมตตาจิตตังเออิจิตติจิตตังปิยังมะมะสเทวกังสัพพมกังมนุสสานังสัพพะลาปังพระวันตุเม แล้วเราก็ มา สักการะบูชา องค์พระอุปคุตนะครับ ว้าว ขอให้โชคดีเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยร่ำรวย
บอกคนที่ดูด้วย
มีความสุขอนุโมทนาบุญกันนะครับ
อืม
โอ้ไปอย่างไวเลย เงินนะครับไปอย่างไว
<laughs>
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอประวัติเรื่องราวของพระอรหันตสาวก ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนะครับก็คือพระอุปคุต แต่หากว่าท่านไปทางภาคเหนือหรือทางประเทศพม่านะครับจะเห็นว่า จะมีรูปพระอุปคุตไว้ให้เราได้สักการะบูชาเกือบทุกวัดเลยนะครับเพราะว่าประวัติเรื่องราวของพระอุปคุต ท่านมีเกี่ยวกับการคุ้มครองป้องกันรักษาภัยพิบัติทั้งหลายที่จะพึงเกิดขึ้นในพิธีการนั้นๆ คือเมื่อคราวสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ จะทำการฉลองเจดีย์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ เพื่อเป็นการสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทีนี้ก็จะมีพญามาร มาขัดขวางในการฉลองของพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นแน่แท้ เหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ไม่มีฤทธิ์ก็เลยต้องการที่จะ อัญเชิญพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มากสัก องค์หนึ่งสักรูปหนึ่งมาคุ้มครองป้องกันก็เลยนึกถึงพระอุปคุตซึ่งท่านจำพรรษาอยู่ที่ใต้สะดือทะเลนะครับก็เลยไปอาราธนานิมนต์ท่านมาคุ้มครองป้องกันพญา มาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มาทำลายพิธี ที่พระเจ้าอโศกมหาราช ฉลองเจดีย์จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์พระอุปคุตก็ จับพญามารนะครับมัดด้วยหมาเน่า เพื่อ ไม่ให้พญามารนั้นทำลายพิธี ฉลองเจดีย์ของพระเจ้าอโศกเป็นเวลา เจ็ดปีเจ็ดเดือนและก็เจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพระอุปคุตท่านมีอิทธิฤทธิ์มากถ้าเปรียบเทียบก็คืออาจจะเป็นพระที่มีฤทธิ์เหมือนกับพระโมคคัลลานะซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราจะเห็นว่าพิธีการหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นทางเหนือจะมีการใส่บาตรพระตอนกลางคืนเพื่อเป็นการบูชาพระอุปคุตนั่นเองนะครับวันนั้นต้องเป็นวันที่ตรงกับวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำซึ่งในแต่ละปีก็อาจจะมีเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนี่คือเรื่องราวประวัติพอสังเขปของพระอรหันตสาวกก็คือพระอุปคุตนั่นเองครับผม หลังจากที่เราได้กราบสักการะบูชาพระอรหันตสาวกก็คือพระอุปคุตแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านขึ้นไปยังอีกที่หนึ่งก็คือ พระพุทธลีลา ที่ประดิษฐานอยู่บนเขาพระครูนั่นเองนะครับ ถ้าจะมาขึ้นสักการะบูชาพระทักษิณเวียนเทียนรอบพระพุทธลีลานะครับ อ ขอแนะนำว่ามาประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงหกโมงเย็นอากาศก็จะดีกว่านี้หน่อยนะครับวันนี้ที่ผมมาถึงก็ประมาณเกือบเกือบสี่โมงเย็นนะครับ <laughs> พระอาทิตย์ เหมือนคาเรนว่าพระอาทิตย์ แข็งแรงมาก
<laughs> แข็งแรงมาก ว้าว
นี่ครับเราจะเห็นเขาเรียกว่าลูกแก้วพญานาคชมเมืองครับเห็นลูกแก้วไหมครับจะเห็นตัวเมือง
อืม เห็นครับ
ศรีราชา กลับย้อนหลังเห็นไหมฮะเออท้องฟ้าจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ตัวเมืองศรีราชาจะอยู่ด้านบนเรียกว่านาคชมเมืองเห็นไหมครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าต้องเป็นวันที่แดดดีอากาศดีๆนะครับถ้าบอลฝนตกไม่มีแดดนี่จะไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เวลาที่ขึ้นมาแล้วนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ อ่านี่จุดสำหรับคนที่ ตากล้อง อยู่ตรงนี้แล้วก็จุดถ่ายของคนที่ยืนก็คืออยู่ตรงนี้ก็จะเห็นพญานาคชมเมืองนะครับ
อ๋อ อืม
อ่า
โอ้
นี่
อ่ะพูดอะไรหน่อย
สวยงามมาก
โอเค
ครับเดี๋ยวเรามาร่วมบุญกุศลประทักษิณาวัตรพระพุทธลีลานะครับที่ประดิษฐานอยู่บนเขาพระครูแห่งนี้นะครับ ร่วมเจริญ พุทธ ชัยมงคล โดยบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณด้วยกันนะครับ พร้อมนะครับ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเฮหิปัสสิโก โอภนยิโกปัจจทังเวทิตโพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอภนยิโกปัจจัตทังเวทิทัพโพวินยูหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิทัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยพาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเกตังโลกัสสาติ ด้วยพระอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ประทักษิณา องค์พระพุทธปฏิมา พระลีลาประดิษฐานอยู่วัดเขาพระครูอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีณวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้านายพัชระจงมีความสุขและมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้บุญกุศลนี้จงถึงแก่ผู้รับชมและผู้ติดตามรายการทางช่อง YouTube ที่เรากำลังเผยแพร่อยู่ด้วยนะครับ ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีความสุขครับ ครับ ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ที่ท่านจะได้ติดตามสาระดีๆ สัพเพเหระมากมายก่ายกอง แล้วแต่อารมณ์ของผู้ถ่ายทำนะครับ ขอบคุณนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา อีกสามร้อยเมตร
ฮะ เนี่ย โอ้ เอาไปปล่อยที่ไหนสถานธรรมที่ไหน ไปปล่อยวัดวัดที่บ้านฉางก็ได้ปะ ไป ปล่อยที่วัดบ้านฉางเนาะ โอ้ยคนทุกข์คนโศกนะลูกเอ้ย โอ้ตายแล้วโชค สาธุสาธุ
ที่หนึ่งนะ
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
อะไรที่เขียนมากับพวกเขาหน่อยให้วิญญาณเสนียดจัญไร เคราะห์โศกโรคภัยที่คนอื่นเขาเอามาปล่อยห้ามออกมานะ
เออ โอ้ย
พอเถอะไม่ต้องไป ตัวนี้ อันตรายมากเลย
นี่นะครับ เจอน้องที่ถนนที่ ไปไหว้พระพิฆเนศมาแล้วเอาน้องมาปล่อยที่วัดยานนะครับ น้องเดินอยู่กลางถนนเลย ผมเลยพามาปล่อยที่ วัดยาน เนี่ยครับ น้องตะเภาทอง เป็นอิสระภาพนะต่อชีวิตนะน้องตะเภา โอเค ไปแล้วบ๊ายบายเย้ อ่า สาธุสาธุ น้องไปไหนแล้ว <coughs>